คนเก่าคนเดิมนะครับสามลูกเอ้ยสามลูกสิบบาทราคาเดิมนะครับลุงคนเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลงราคาเดิมนะครับมาครับผมช่วยอุดหนุนนะครับ ใครที่ขึ้นมานะครับบ้านแม้วขุนช่างเคียนนะครับมาอุดหนุนได้นะครับ กระจายรายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับเป้าอยู่นู่นนะครับ นะครับ จะโดนกี่ลูกมารู้นะครับเนี่ย อันไหนก็ได้นะลุงอ่ะ
โลไหนก็ได้ โลอยู่ตรงนี้เป็นสาม
แล้วเล็งเอาเล็งเหมือนเดิม
เออ
โอ้โห เกือบเข้าเกือบ ติดเกือบมาได้ครับมันติดเกือบโดนแล้ว อ่าลูกที่สองนะครับ โอ้ไปไกลกว่าเก่าอีก
อ๋อ
โอ้ได้อย่าง
ไม่ได้มันลงมากกว่า
อืมมาลมลมครับไปตามที่ทางลม เปลี่ยนลูกละ โอ้เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มนะครับ จะยิงผมจะยิงหกลูกแล้วครับ ยิงไปได้หนึ่งแต้มนะครับ ก็ได้เนี่ย อะไร เรียบร้อย โอ้จุดมันแล้ว โอ้จุดมันแล้วโอ้จุดมันแล้ว ตายเนาะลุงเนาะเมื่อกี้เนาะ มีพลาดเนาะ
อ่าว่า ผมตายใจดีๆเนี่ยที่หมดพลาดละ
พลาดแล้วครับ
อ่า
อ่ะพอแล้วครับ เอาละชาวบ้าน หกลูก จนหนุนลุงมานะครับเนาะ นะครับครับผมขอบคุณครับลุงครับ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ยิงไปนะครับหกนัดเข้าสามนัด โอเคนะครับ